โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มชุดนอนไซตามะ อ่า <laughs> มาเวลาตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อ จะตีหนึ่งแล้ว นี่ ชุดนอนก็จะมาแบบรูปแบบ Diamond Royale โลนซ่าแล้วก็อะไรไม่รู้ ตกผิดอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ออก แต่มันมีให้แลกโทเค็น อุ้ย โทเค็นนี่ว่าถือว่าถูกนะเนี่ย สามสิบเอง แต่ไม่รู้ว่าออกง่ายหรือเปล่า <laughs> มา จะใช้กี่เพชรกันหนอ จริงๆผมอยากให้อยู่แค่ในพันหกพอ เออ งบอะ มามามา ไม่พูดมาก สำเพ็ง ฟึบ เพื่อ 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 กองทองยงสถิต เพื่อ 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 เฮ้ย เฮ้ย โทเค็นออก เฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ย โทเค็นออกเต็มเลย เดี๋ยวนะ สี่สิบ สวย เรียบร้อย ได้ไหมแล้ว สองครั้งเองเหรอ ถึงจะใช้โทเค็นแต่ก็ได้แล้ว โอเค นี่ ชุด มาแลกกันเลยละกัน ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยเปิด นี่กระเป๋าไม่รู้เหมือนกันบอก แต่มันดูแลอ่ะ เออ เดี๋ยวเก็บโทเค็นเดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่ก็ได้ มามามา อยู่นี่ อยู่นี่ ปึ๊บ เรียบร้อย อืม เปลี่ยนตัวละครก่อน ขี้เกียจเปลี่ยนชุด เนี่ย ตอนนี้นานๆที่ใช้ นี่โอ้โห หัวสอด <laughs> หัวสะท้อนแสง นี่ คือไฮไลท์ก็น่าจะเป็นสำหรับผมชอบที่สุดก็ส่วนรองเท้าเลย ส่วนส่วนรองเท้าก็ดีสุดละ ลองใส่กางเกง ไอ้กางเกง เฮ้ย ใส่แล้วก็ได้ ใส่ได้กับทุกตัวเปล่า <laughs> แต่ว่าค่อยปักออกก่อนดีกว่า อืม มีหนวดด้วยวะ แต่จริงๆน่าน่าจะได้ทุกตัวเลยนะ เออใส่แล้วที่ เท้าเปล่า อืม รองเท้าแตะอะไรอ่ะไม่ต้องหรอกไม่มีหรอกเท้าแตะอ่ะ คนจริงสมัยนี้เท้าเปล่าก็หรอก <laughs> โอเค ก็รวมๆแล้วก็ดีก็ที่เออ ก็ไม่มีอะไรมากวันเนี้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ